โอ้โห นิสสันครับพี่น้องรถกระบะดัม สี่ล้อครับผม อ่าเขาเรียกว่ารถดัมกระบะครับ หรือว่ากระบะดัมสี่ล้อ นี่ครับ ต่อเสร็จใหม่ๆครับพี่น้องคันนี้ยังโสดครับยังโสด อืม เสร็จใหม่ๆสวยๆครับเหล็กมาตรฐานนะนี่ครับ ชุดดำมาตรฐานครับผม สีก็จะเป็นสีบรอนซ์ เขาเรียกว่าบอลแบบนี้บอลเงินแหละเนาะ บอลเงินครับแล้วก็ตัดลายด้วยสี ชมพูม่วงม่วง โอ้สวยงามครับสวยงาม นี่ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านเลยครับผม อืม ก็อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ทักทายพี่น้องชาวเพจ Facebook ด้วยครับมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับผม นี่ครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาพี่น้องมารับชมครับหรือว่าท่านมีท่านไหนที่กำลังมองหา รถกระบะดำอยู่ครับ พาพี่น้อง อ่า มาชมคันนี้ครับผมเพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆเลยครับ เพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆครับพี่น้อง โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วสวยงามครับผม เก็บสีให้ใหม่เสร็จเรียบร้อย ป๊าบที่ถูก นี่ครับ กระบะดำนะพี่น้องคัสซีนี่ดามเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ อ่ะ สวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับ
ว่าไงครับคันนี้เดี๋ยวสเปคคันนี้ยังไงบ้างครับพาแนะนำหน่อย
นี่ก็จะเป็นดัมไฟฟ้าครับ
ดัมไฟฟ้า
ครับผม
อ่าเขาเรียกว่าดัมกี่ตันอะไรยังไงครับ
ก็ ก็เรียกตามดัมปิกอัพเนาะ
อืม
ดัมหนึ่งจุดห้าตัน สามารถยกได้ไม่เกินห้าตัน
อ๋อถ้าเรียกภาษาปิกอัพเขาว่า
คือ
หนึ่งจุดห้า ตัน
อ่า ถ้าสั่งของเนี่ยบอกว่าเอาดัมหนึ่งจุดห้าแต่ถ้าดัมหกล้อก็มีสี่ตันหกตันอย่างนี้นะ
อ่า ครับ ครับ อ๋อแต่ตัวนี้ก็คือไม่เกินห้าตัน
ครับผม
สามตันสี่ตันนี่ยกได้ไหมครับ
ยกได้สบายครับ
ยกได้สบายโอ้แจ๋วแจ๋ว
ครับ ทรายก็สามคิวได้เลย
สายสามคิว
อัดอัดสามคิว แต่ว่าใช้งานทั่วไปส่วนมาก ร้านเขาก็ส่งสองคิว
ครับผม
มันจะได้ไม่ล้นมากถ้าสาม
อืม ยกได้สบายสบายเลยใช่ไหม
ถ้าสามคิวก็หลังเตาเลย
ถ้าสามคิวนะ
ครับ หลังเตาเลย
อ๋องั้นก็แปลว่ากระบะนี้ก็ประมาณ สามคิวไหม
ถ้าตีตามอันนี้ผมก็ยังไม่น่าจะสองครึ่งมั้ง
สองครึ่งอ๋อแต่ถ้าสามคิวนี่เป็นนูนหลังเต่าเลยใช่ไหมครับ
ครับ เคยเคยใส่มาแล้ว
อืม
ก่อนก่อนทำสีเราลองมาแล้ว
ครับ
พอทำสีเราก็ยังไม่ได้ลองอีก
อืม อ่ะคันนี้ก็อ่า ทรงกระบะนี่เท่าไหร่ครับกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
เอ่อ เมตรหกสิบห้ากว้างเมตรหกสิบห้า
กว้างเมตรหกสิบห้าใช่ไหมครับ
ความยาวสองเมตรยี่สิบครับ
ความยาวของกระบะสองเมตรยี่สิบ
ครับผม
ก็คือจากอ่าหลังหลังแคบหลังเก่งนะครับมาหาท้ายใช่ไหมครับ
ครับแผงสี่สิบเซน
แผงนี่สี่สิบเซน
ครับแผงสี่สิบ
อ๋อนี่แผงข้างก็สี่สิบใช่ไหมครับ
ราว ราวสอง ราวสองชั้น
ระแนงสองไม้สองชั้น โอ้สวยงามครับ
ถ้าวิ่งดินเอาออกเนาะมันจะได้ไม่เสียเปรียบเขา
เนาะ เออใช่ใช่ใช่
มองแล้วมันเยอะไง
วิ่งดินเรา
ต้องเอาออกนะ
วิ่งดินเราต้องเอาอันนี้ออกนะถ้าไปใส่เต็มนี้เสร็จเลย <laughs> นี่ครับพี่น้องผมว่ากำลังมาดีนะครับในช่วงนี้ คือที่ผมไปถ่ายไปถ่ายเมื่อวานครับรถกระบะดัมวิ่งดินอ่ะเที่ยวละร้อยยี่สิบอันนี้ราคาแบบพื้นๆนะครับร้อยยี่สิบ
ระยะใกล้นะนี่ร้อยยี่สิบ
ค่าตักระยะใกล้นะร้อยยี่สิบค่าตักเขาเอาสี่สิบบาทเหลือแปดสิบบาทครับ เหลือเหลือเลยนะครับเที่ยวละแปดสิบเหลือเท่าหกล้อเลยนะน้อยกว่าหกล้อยี่สิบบาท
เออ
หนึ่งวันนี่
ไล่กันเลย
น้ำมันห้าร้อย ประหยัดด้วย
โมเมนต์มันต่างกันนะอันนี้ปุ๊บปุ๊บสามครั้งออก
อ่า ลง ครับ อ่า ลงทุนแค่ เท่าไหร่เนี่ยคันนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับ
อันนี้แสนหกครับ
แสนหก
ครับ
แสนหกเองนะ
อย่างนี้เลยแสนหกเลย
โอ้
จัดให้แบบ งามๆเลยแสนหก
จริงป่ะ
ครับจริงครับเล่มแอร์เย็นพวงมาลัย power เครื่องนอก
โอ้โห
แอร์เย็นเลยนะแอร์เนี่ย
เล่มแอร์เย็นพวงมาลัย power ด้วย ป๊าบ เป็นเครื่องรุ่นไหนพี่เดี๋ยวพาไปดู
คิวดีครับ คิวดีสามสอง
พาไปดูเครื่องหน่อย เปิดเครื่องให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ดูภายในก่อนก็ได้มั้ง
ดูภายในก่อนอ่ะเดี๋ยวพาชมภายในก่อนครับ โอ้ ภายในแจ่มๆเลยครับพี่น้องป๊าบนี่ โอ้ภายในสวยงามมากครับ เบาะอยู่เต็มครับ นี่ มันต้องอย่างนี้ครับพี่น้อง
รถดินมันต้องแอร์เย็นเนาะ
รถดินต้องแอร์เย็นครับ
ไม่งั้นมัน
แอร์เย็นเจี๊ยบเลยไหมครับนี่
เย็นเจี๊ยบเลยครับ
เย็นเจี๊ยบ โอ้ นี่ก็เป็นระบบดัมใช่ไหมครับดัมไฟฟ้า
ครับผม
อืม สวยงามครับสวยงาม ไหน
อันนี้ไม่อันนี้ใช้รีโมทธรรมดาขั้นต่อไปก็จะเป็นรีโมท ไร้ไร้สาย
อ๋อรีโมทไร้สายต่อไป ตัวนี้เป็นรีโมทสายใช่ไหมครับ
นี่มาใหม่ นี่
โอ้ อันนี้
ถือไปเลยอันนี้ถือถือไปกดข้างนอก
อ้าวเหรอ
ยาวๆได้เลย
อันนี้ติดได้ติดกับตั้งกับ
ยังยังยังตัวนี้มาใหม่
อ๋อคันคันต่อไปใช่ไหมครับ
คันต่อไป
อ๋อ อ่าคันนี้ก็คือเป็นรีโมทสายธรรมดาก่อน
ใช่
ราคาหนึ่งแสนหกหมื่นบาทใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ราคานี้ก็อ่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ก็ ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ศูนย์แปดแปดเก้า ครับพี่น้อง ราคานี้ก็ซื้อขายยังไงก็โทรมาครับ ก็ขอคอมนอก มีคอมนอก อ่า ไม่แพงครับ คุยกันได้ครับ โอ้ เครื่องเอี่ยมๆเลยนะนี่ ยังไม่ได้ทำความสะอาด
ยังยัง
เพราะว่ารถเพิ่งต่อเสร็จใช่ไหมครับ
ครับใช่
สีนี่ สีนี่ก็สาดมาให้ใหม่เลยใช่ไหมครับ สีหัว
ไม่ไอชิ้นเดียวตรงฝาข้างตรงประตูอ่ะ
อ๋อ ตรงนี้นะ
ครับ
โอ้ แจ๋วแจ๋ว
มันมีรอยขูดก็เลยสาดข้างเดียว
ครับ อืม
เก็บให้ข้างเดียว
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องรุ่นไหนครับ
คิว ดี สามสอง
คิว ดี สามสอง
ครับมาแปลกเลยเพิ่งเจอมาสองคันแล้ว
เนาะ คิว ดี สามสอง
สำหรับคนที่เขาเล่นเขารู้ อย่างเราก็
อืม
<laughs> ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
นะ
รู้แต่ บี ดี แถวบ้านเราฝาแดงดัง
ครับ แต่ทรงทรงก็คล้ายพวก Frontier นะ ทรงคล้ายอืม
ก็นั่นแหละบล็อกพวกฝาอะไรใช้ด้วยกันได้หมด
เนาะ ทรงคล้าย Frontier ครับ
ผมก็มีคนก็บอกมาว่าตัวนี้มันจะไปอยู่กับรถโฟวิน
โฟวิน
นิสสันโฟวิน
อ๋อ
ส่วนมากบ้านเราไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
ครับ
เป็นเครื่องเชียงกง
นี่เครื่องกับเล่มนี่ เครื่องเล่มนี่ตรงกันไหม
ลงหมดแล้ว
ลงหมดแล้ว
เจ้าของก็ลงมา
อ๋อ เรียบร้อยแล้ว
หมดแล้วครับ
แต่เพียงแค่ไม่ยะไม่ได้ไปจดเป็นดัมใช่ไหมครับ
ยังยังดำ
อ๋อ
เรื่องดำคุยกันได้
ราคาขาย
คุยกัน
ราคานี้
ก็คุยกันได้นิดหน่อย
แสนหก แสนหกนี่ก็คือไม่ได้ลงลงเล่มใช่ไหมครับดัม
ครับ แต่ว่าคุยกันได้นิดหน่อยครับ
คุยกันได้นิดหน่อยเนาะ
เรื่องว่าลงเล่มจะช่วยกันไหมอะไรยังไงก็คุยกันได้
อ๋อ ไอเรื่องลงเล่มใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับ ลงเล่มก็คุยกันได้ครับผม
ระบบแอร์นี่แบบเอี่ยมๆเลยเย็น
นี่ ระบบ A ครับ เย็นเจี๊ยบ
ผม
อู้คอมใหม่ด้วยเนี่ย
ใช่ มันก็เขาเพิ่งทำมาไงเจ้าของเดิม
ป๊า ดที่ถูกได้คอม A ใหม่ด้วยครับ คอม A ลูกนี้ก็ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่นี่ ผมเคยไปเปลี่ยนอยู่นะ ตอนของผมเปลี่ยนไปหมดเท่าไหร่ห้าหกพันพูนแล้ว <laughs> แต่รุ่นนี้ไม่รู้ว่ากี่บาทนะ ไม่เอี่ยมเลยครับ อ่ะ เครื่องประมาณนี้ครับ สตาร์ทให้ฟังได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
แต่ยกดัมไม่ได้นะ ได้ไหมยกดัมได้ไหมนี่
ของอยู่เต็มเลยตัวไหล
<laughs> นี่ครับ กลัวของมันไหลลงครับ เสียดายมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเครื่องดีกว่า ราคานี้คุ้มมากครับพี่น้อง หนึ่งแสนหกหมื่นบาท โอ้ แปะชึ่งเลย โอ้ เครื่องเงียบดีมากครับ อืม นี่ครับ พวงมาลัย power ด้วย แอร์เย็นด้วยครับ ป๊าบพี่โตแจ๋วแจ๋ว แต่เสียดายครับ ของอยู่เต็มกระบะเลย <laughs> ถ้าไม่งั้นนี่จะยกดัมให้ดูนะ โอ้แจ๋วแจ๋ว อ่ะ ใครที่มองอยู่ครับพี่น้อง ก็โทรมาสอบถามได้ครับผม ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า นะครับคันนี้ ราคาแสนหกครับก็ถ้าซื้อได้กันตกลงกัน ต่อรองได้ไหมราคานี้พี่
นิดหน่อยครับเพราะว่าเราเราตั้งแบบที่ขายเลยอ่ะแต่ว่า
นิดหน่อยใช่ไหม อ่าตั้งแบบให้ใกล้ๆกันเลยใช่ไหม
ก็ ใช่เลย
ครับผมไม่แพงนะราคานี้
ก็น้ำ น้ำน้ำใจ
อืม
นิดหน่อยครับ
นี่ครับชัสซีก็ดามเรียบร้อยครับ ดามความแข็งแรงนะ ชัสซีสวยครับผม ก็ดามความแข็งแรง ดามบนดามล่างครับให้เรียบร้อย เหล็กที่ใช้ก็จะเป็นเหล็กเหล็กหนานะครับ นี่ครับมาตรฐานแน่นอนอ๋อตัวนี้ถอดออกได้ใช่ไหมครับชุดดำเนี่ย
ได้ได้ถอดออกได้
ถอดได้ทุกตัวเลยใช่ไหม
ได้ครับ
อ๋อแล้วว่าไม่ได้เชื่อมติดกับคัสซีรถเลย
ถอด ได้ถอดไปวางรถของคุณได้เดี๋ยวนี้แหละ
โอ้แจ๋ว <laughs> เออ
ขอขอเวลาแค่สองชั่วโมง
ขอเวลาสองชั่วโมง
เสร็จเลย
ถอดเป็นสายรถผมได้เลยเหรอ <laughs> โอ้น่าสนนะเนี่ย ยกยกนิดหนึ่งได้ไหมถ้ายกอ่ะแต่อย่ายกอย่ายกแรงเด้อ ของตกครับนี่ โอ้ย โอ้ขึ้นเร็วแท้ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ๋อ นี่ครับ โอ้ อันนี้กระบอกกระบอกเดียวกันเลยไหม
เอ่อคนละเจ้า
อ๋อคนละเจ้ากัน อือหือ สวยงามครับพี่น้อง ก็คือราคาแสนหกในสภาพนี้เลยครับ นี่ครับยางก็ใช้ได้อีก หรือว่า อ่าถ้าไหนสนใจที่
ถ้า จะให้ดีกระบะกระทะบรรทุกเนาะ
อ่าจะให้ดีเป็นกระกระทะบรรทุกครับผม จะเอากระทะบรรทุกก็ได้ครับราคาก็คุยกันเอา <laughs> แต่แสนหกนี่สภาพนี้ครับราคานี้ ไม่แพงครับพี่น้อง หรือว่าอ่าร้านวัสดุก่อสร้าง สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผม
เหมาะเลยเนาะวัสดุก่อสร้างเนาะ
เหมาะเลยครับวัสดุก่อสร้าง
ตัวนี้แคบๆเยอะนะ
ไม่เปลืองลูกน้องครับใช่ไหมจ้างลูกน้องคนเดียวขับรถไปเทเลยครับ
ชาวบ้านทำการเกษตรก็ได้
อ่า
ขนข้าวขนทุกอย่างเลยกากมันทุกวันเนี้ย
ชาวบ้านเกษตรก็ได้ครับ
ขนกากมันมาทำให้วัวเนาะ
อ๋ออ๋อ โอ้เจ๋วครับ
ไม่ต้องไปหาคนโกย
นี่ครับ
คนโกยก็สามร้อยห้าสิบต่อวันแล้ว
ใช่ใช่ นี่ครับงานสวยๆเลยครับ อันนี้เป็นเชื่อม
เชื่อมไฟฟ้าธรรมดาครับ
ไฟฟ้าใช่ไหม
ว่าเราอู่เพิ่งหัดทำครับ
โอ้ ครับโอ้แจ๋วแจ๋วสวยงามครับสวยงาม นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
ปั๊มใช่ไหม
ครับ
ปั๊มดัมไฟฟ้าปั๊มดัมไฮดรอลิก
ไฟฟ้าครับ
ถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องนี่เรายกได้ไหมครับ
ยกได้ครับ
ยกได้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแปลว่าเขาใช้แต่ไฟแบต
ครับผม
อ๋อ
แต่ต้องดี
แบตต้องดี นี่ครับ รีวิวกันให้เห็นจะๆเลยครับพี่น้อง สวยๆครับผม แบตใหม่ด้วย
คือพร้อมใช้งานเลยอ่ะไม่ต้องไปวิ่ง
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูแอร์หน่อย ได้เปิดแอร์ยังนี่ ไหนเขาเปิดตรงไหนนี่ นี่ โอ้เย็นเจี๊ยบครับ นี่ครับแอร์เย็นนะพี่น้อง แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้แอร์เย็นด้วยครับ หน้าปัดเขาใช้ได้ไหมเนี่ย เก็บไหม
ก็ เข็มความเร็วขาด
อ๋ออันนั้นไม่ไม่ใช่ปัญหาหรอกรถรุ่นนี้แล้ว
อืม มันแค่ แค่เข็มความเร็วแต่รอบมันขึ้นเยอะเกิน
<laughs> ครับ อ๋อ รอบ
รอบมันมันไม่มีปัญหาหรอก
อืมไม่มีปัญหาครับ
เรายัง
เสริมแหนบให้พร้อมด้วย
แต่ถ้ายังไม่พอก็เติมให้อีกได้เนี่ยได้
อ๋อถ้าไม่พอ
ได้ อืมเติมไม่ได้อีก
ครับ อ่ะราคานี้ก็โทรมาคุยกันครับพี่น้อง ก็ เบอร์โทรก็ตามที่ให้ไว้ครับผม ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ครับ แล้วก็จะนัดดูรถละเลยก็ได้ใช่ไหม
ได้
อ่า นัดดูรถได้ครับผม รถก็อยู่ สุรินทร์ครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ตรงนี้เอง
ดูบ้านมงคลก็ได้มาแป๊บเดียวเลยแค่
อืม มาดูบ้านผมก็ได้นะ อำเภอกระสังครับผม โทรมานัดก่อน แล้วจะพาไปดูรถครับ อ่ะใครสนใจคันนี้ครับผม สวยๆเอี่ยมๆเลยนะ นี่ กำลังมาแรงครับช่วงนี้ ช่วงนี้มาแรงครับกระบะดำ อืม ใช้งานในด้านการเกษตรครับขนข้าวขนมันขนดิน เอ่อทำสวนทำไร่ได้ทุกอย่างเลยครับเนี่ยช่วงเนี้ยขนขี้วัวไปใส่ไปใส่นานะครับสบายสบายเลยครับ ไปคนเดียวก็ได้ครับหาแต่คนช่วยยกขึ้นพอ <laughs> แจ๋วแล้วก็รับจ้างขนดินได้ด้วยครับเราไปซื้อดินแถวเขาที่เขาขุดก็ได้ เขาเอาแค่ ไม่กี่บาทหรอกค่าดินเอาเราก็ขนมาขายได้เลยครับเที่ยวละร้อยเที่ยวละร้อยยี่ร้อยห้าบางที่เที่ยวละสองร้อยครับถ้าหน้าฝนนี่สองร้อยห้าสิบแน่นอน
บ้านผมร้อยเจ็ดนะ
ร้อยเจ็ดเลยนะโอ้แต่ถ้าหน้าฝนนี่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยใช่ไหม <laughs> ครับ อ่ะ ก็ตามนี้ครับพี่น้อง อ่านิสสัน เขาเรียกก็นิสสันบิ๊กเอ็มเนาะ
ครับปีสามเจ็ด
ปีสามเจ็ดเล่มทะเบียนอันนี้ต่อยังต่อทะเบียนอยู่ไหมต่อภาษีอยู่ไหม
ทะเบียนภาษีมันยังไม่ขาด
ภาษียังไม่ขาด
ครับ
อ๋อ แล้วแล้วต่อต่อต่อได้ใช่ไหม
ก็ต้องรอบนี้ก็ลงเล่มให้มันจบไปเลยแล้วก็ต่อเลย ครับ
อ๋อ
รอบนี้ทำ ทำให้มันถูกเลยแล้วก็ต่อเลย
ครับ อืม
พร้อมโอนเรียบร้อย
อ๋อ
ในจุดเดียวกันเลย
แต่แต่แสนหกนี้ก็คือ
ราคาตัวรถ
ราคาตัวรถ
ครับ
อ่าเรื่องโอนเรื่องอะไรนี่ก็
คุยกัน
คุยกันใช่ไหม
ครับ
ฝั่งนี้ก็อาจจะช่วยด้วย อาจจะออกคนละอะไรอันนี้อยู่ที่คุยกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อ อ่ะ ตามนี้ครับพี่น้องลองโทรมาครับศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้าครับผม ถ้าไม่มีของบนรถเนี่ย ถ้าถ้าว่าไม่มีของบนรถนี่ผมผมพาไปอ่ารีวิวรีวิวให้ดูตอนขนดินเลยแหละ
วิ่งดินแล้ว อ่า
เพราะว่าแถวนี้มีทีมขนอยู่ครับเสียดายครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอ อ่าหรือว่าอยากเห็นก็ อยากเห็นตอนทำงานก็โทรมาครับ
เดี๋ยววันหลังมาอีกเดี๋ยวมาอีก
อ่า อยากเห็นตอนทำงานโทรมาครับ
มา รับของ
เดี๋ยวพาไปดูตอนขนเลยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ